สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พบกันยามเย็นในสวนค่ะ พามาชมบอนสีสวยๆนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมหลากหลายสายพันธุ์เช่นเดิมนะคะ มีไม้มาแบ่งด้วยนะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถสั่งซื้อโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ นี่ค่ะ อันนี้บรรยากาศในสวนยามเย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชายชนนะคะ ชายชน ไม้ป้ายนะคะ อันนี้จะเป็นสยามเพิร์ลนะคะ สยามเพิร์ล สีหวานมากนะคะ ให้ไปต้นละ 100 บาทนะคะ สยามเพิร์ลค่ะ นี่จะเป็นเหลืองมณีรัตน์นะคะ เหลืองมณีรัตน์ นี่สีเหลืองเม็ดแดงนะคะ ให้ไปอยู่ที่ 100 บาทค่ะ เหลืองมณีรัตน์ อันนี้เมืองพลนะคะ ไม้ใบกลมค่ะ นี่เวลาโตก็จะกัดเป็นสีชมพูนะคะ เริ่มกัดมาแล้ว อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา 130 บาทนะคะสำหรับเมืองพลใบแข็งแล้วก็เป็นใบออกกลมๆแบบนี้เลย เทพเทวานะคะอันนี้เป็นแบบป้ายด้วยนะคะ ป้ายสวย ให้ไปอยู่ที่ 100 บาทนะคะ อันนี้เหมือนจะมีโอ้แพ็คคู่ค่ะ 2 ต้นในกระถางนะคะ เทพเทวา นี่ค่ะ เป็นไม้ป้ายชมพูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอัมพรนะคะอัมพร ข้างในแดงแล้วก็เม็ดอยู่โดยรอบนะคะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละ 50 บาทนะคะสำหรับอัมพรค่ะ สีสวยนะคะ เวลาโตขึ้นแดงก็จะขยายเพิ่มขึ้นอีกนะคะนี่เป็นลูกไม้เหลืองนะคะ เหลืองในชมพูเม็ดแดงนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 130 บาทนะคะ 130 บาท เป็นเหลืองตัดกับชมพูสวยมากนะคะนี่ตับเดือนนะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ใบกลมให้ไปอยู่ที่ 100 บาทนะคะ เดือนพฤศจิกายนใครสะสมตับเดือนนะคะ มันที่สวนหนูมีครบทุกเดือน แต่ว่าเขาจะทยอยออกกันนะคะ ตอนนี้ที่ออกอยู่ก็จะมีเดือนมีนา เดือน พฤษภาคม เดือนพฤศจิกายนนะคะ แล้วก็จะมีอีกเดือนหนึ่งที่ออกอยู่ตอนนี้เป็น เดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะ <laughs> นึกไม่ออกว่าเดือนอะไรนะคะอ๋อนึกออกแล้วค่ะ ใบกลมสีเหลืองเดือนสิงหานะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็จะมีแบ่งประมาณนี้มันจะวนๆกันออกนะคะ บางทีก็จะผ่าเป็นรุ่นๆออกมานะคะอันนี้เป็นหนุมานเชิญธงนะคะ เชิญธงให้ไปอยู่ที่ 70 บาทนะคะหนุมานเชิญธงนี่ก็จะเป็นตับรามเกียรติ์นะคะ ตอนเด็กพื้นขาวเม็ดแดง พอโตก็จะเป็นพื้นออกชมพูนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็หมอยอดเดชนะคะ ใบเขาทนมากนะคะ ใบแข็งใบทน นี่ค่ะ นี่ขุมทองนะคะ ขุมทองให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ เม็ดแดงใหญ่แจ่มนะคะอันนี้ขุมทองค่ะ ม่วงมงคลนะคะ ไม้โทนม่วงค่ะอันนี้ ขออยู่ที่50 บาทนะคะสำหรับม่วงมงคลนี่เขาจะม่วงทั้งใบเลยเป็นไม้เก่านะคะ อันนี้เมืองเกาะเกร็ดนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคา70 บาทนะคะ เมืองเกาะเกร็ดเขาก็เป็นไม้ด่างนะคะ อันนี้ใบกลมนะคะ เมืองใหม่นะคะ เมืองใหม่ นี่ ให้ไปอยู่ที่ต้นละ50 บาทนะคะสำหรับเมืองใหม่นี่เขาจะออกไปโทนแดงๆนะคะ ใบแข็งใบหนาค่ะอันนี้ แก้วโกเมนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้เก่าค่ะ โทนออกแดงอมน้ำตาลนะคะ ให้ไปอยู่ที่70 บาทนะคะ แก้วโกเมน เวลาโตใบจะใหญ่ๆนะคะ อันนี้ฉานุนะคะ มัจฉานุที่หนูเคยพาไปชมต้นแม่กอใหญ่ ๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนเด็กเขาก็ขาวมาแล้วก็เริ่มมีจุดแล้วด้วยค่ะ ขออยู่ที่ราคา60 บาทนะคะ มัจฉานุไซส์4 นิ้วค่ะ อันนี้จะเป็น My Love นะคะ My Love เป็นไม้ไทยแท้นะคะ ทรงสวยสีออกโทนชมพูหวานๆนะคะ นี่ อันนี้ให้ไปอยู่ที่70 บาทนะคะ My Love ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรดามหาชัยนะคะ สวยมากป้ายแจ่มๆเลยนะคะ อันนี้ป้ายแจ่มแต่เด็กนะคะ มหาชัย นี่ข้างๆก็จะเป็นไม้ ใบไทยนะคะบดินเดชา อันนี้จะเป็นสามวังนะคะ ต้นละ100นะคะ สีเขาแจ่มมากนะคะ อันนี้ขุนคลังนะคะ ไม้เก่าหายากแล้วค่ะ วันนี้มีแบ่ง1ต้นเท่านั้นนะคะ ขออยู่ที่150 บาทนะคะ ขุนคลังค่ะ อันนี้ปีกนางฟ้านะคะ ให้ไป50 บาท วันนี้มีแบ่งต้นเดียวนะคะ หมดรุ่นแล้วนะคะ ปีกนางฟ้าเนี่ยจะเป็นสีขาวแล้วก็ก้านจะออกสีสายบัวแบบนี้นะคะ นี้สายพระเนตรค่ะ เป็นสายพระเนตรไซส์4 นิ้วนะคะ ตอนเด็กๆเขาก็จะเขียวแบบนี้เลยนะคะ โตไปกัดแดงได้ทั้งใบนะคะ อันนี้ให้ไป100 บาทนะคะ สายพระเนตรค่ะ ค่ะอันนี้สวยมากนะคะนี่ ใบเขาจะไม่โตนะคะ สีหวาน อันนี้มีแบ่งอยู่ที่ต้นละ50 บาทนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ดารานพรัตน์นะคะ ต้นละ100 บาท อันนี้คือหน้าต้นฉบับเลยนะคะ สีแจ่มป้ายสวยมากนะคะฟอร์มสวยให้ไป100 บาทนะคะ อันนี้มีจำนวนนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะ ป้ายแจ่มๆชัดๆเลย อันนี้เป็นลูกไม้ม่วงชมพูนะคะ หนูให้รหัสเป็นลูกไม้เบอร์1นะคะ ให้ไปอยู่ที่70 บาทนะคะ สีหวานมากนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ อาลีบูรพานะคะ กระถางละ50นะคะ เป็นไม้ป้ายชมพูนะคะ อันนี้เนตรนารีนะคะ เขียวด่างเหลืองนะคะ เป็นไม้ด่าง ให้ไปอยู่ที่80 บาทนะคะ เนตรนารีนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เพชรคุ้มสีแจ่มมากนะคะ เพชรคุ้มให้ไปกระถางละ100 บาทนะคะ เป็นไม้ที่เม็ดเด่นชัดนะคะ อันนี้ นี่ก็เป็นสุนทรภู่นะคะ ตอนนี้มีต้นลูกแบ่งแล้วนะคะ จะอยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ ใบแข็งใบทนนะคะ สุนทรภู่ค่ะนี่ชายชนนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ 70 บาทนะคะ เป็นชายชนป้ายแดงนะคะ พรพุทธะนะคะ ไม้ด่างเหลืองเหมือนกันนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 120 บาทนะคะ พรพุทธะ แล้วก็มีเม็ดสองสีค่ะ เป็นจุดเล็กๆนะคะ เป็นเม็ดสีแดงกับเม็ดสีขาวนะคะ ชื่อว่าพรพุทธะค่ะ อันนี้ใบใหญ่มากนะคะ ชื่อว่าสมประสงค์นะคะ สมประสงค์ให้ไปอยู่ที่ 100 บาทนะคะ เปิดนะคะ ใบเขาจะออกหัวใบเปิดๆแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นพลอยชมพูนะคะ ต้นละ 50 บาท เขาก็จะเป็นสีออกโทนเข้มนะคะ แล้วก็เม็ดนี่ก็จะกระจายทั่วใบเลยนะคะ ต้นละ 50 ค่ะพลอยชมพู เหลืองศึกษาศาสตร์นะคะ อันนี้ให้ไป 100 บาทนะคะ ไม้เหลืองนะคะ อันนี้ลายสือไทยนะคะ อันนี้ต้นละ 150 นะคะ เขาจะเป็นลายแบบนี้ค่ะ กัดตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ลายสือไทยค่ะ นี่จะเป็นยักษ์ตีชดานะคะ ไม้กัดสีค่ะ ให้ไปต้นละ 70 บาทนะคะ ยักษ์ตีชดานี่จะกัดสีชมพูนะคะ ไม้เก่าโทนแดงนะคะ อันนี้ชื่อว่านาคราชนะคะ นาคราช สีแดงใบเรียวยาวนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ 70 บาทนะคะสำหรับนาคราชค่ะ อันนี้เทพธิดานะคะ ที่สามารถกัดชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะ ก้านเขาจะเป็นสีละเลือแดงด้วยนะคะ ให้ไป 70 บาทเท่านั้น ก้านแข็งใบแข็งค่ะ เขากัดโทนแบบว่าหวานๆเลยนะคะ เพราะว่าสามารถทั้งใบเนี่ยจะไม่เหลือเขียวเลยนะคะ เทพธิดา 70 บาทค่ะ หมอปริญญานะคะ อันนี้ให้ไป 100 บาทนะคะ เป็นตับหมอนะคะ แล้วก็เป็นไม้ป้ายด้วยนะคะอันนี้สบายนางฟ้านะคะ อันนี้ให้ไป 100 บาทนะคะ ต้นแม่ก็จะแจ่มนะคะ เพราะว่าเวลากัดเต็มที่เขาจะเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้นี่ค่ะ เริ่มกัดมาแล้วสบายนางฟ้าค่ะ อันนี้ยักษ์กูเปลันนะคะ ก็จะเริ่มมีเม็ดขึ้นมีจุดขึ้นแล้วนะคะ เริ่มกัดลายมาแล้วนั่นเอง ให้ไปอยู่ที่ 60 บาทนะคะสำหรับยักษ์กูเปลันนะคะ เป็นตับรามเกียรติ์ค่ะ อันนี้จะเป็นดาบขุนแผนนะคะ ใบยาวให้ไปต้นละ 60 บาทนะคะ ดาบขุนแผน โฉมป้านนะคะเนี่ยค่ะ เวลาโตขึ้นนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็จะมีชมพูละเลือขึ้นมาด้วยโฉมปานตอนนี้มี4นิ้วแบ่งอยู่ที่ 60 บาทนะคะ ได้1กระถางนี่จะมี2ต้นนะคะสำหรับโฉมปานเป็นแพ็คคู่ค่ะม้าเฉียวนะคะ อันนี้ก็จะมีแบ่ง4นิ้วต้นละ50นะคะสำหรับม้าเฉียวนี่เป็นไม้ใบผิวสวยนะคะ ผิวแต่เด็กนะคะนี่เวลากัดเต็มๆก็จะกัดลายแดงๆแบบนี้ค่ะ ตอนเด็กๆก็จะเป็นออกขาวๆมาก่อนนะคะม้าเฉียวนะคะ หนูจำไม่ได้นะคะว่าอยู่ตับอะไรนะคะอันนี้ นี่ค่ะ สวยมากอันนี้คือยุทธหัตถีตอนเต็มฟอร์มนะคะ นี่กระดูกดำแล้วพื้นกัดชมพูนะคะ ตอนเด็กๆกับพื้นเขาจะออกขาวๆมาก่อนค่ะ เป็นเมืองพลนะคะ เมืองพล ตอนนี้ก็มีแบ่งนะคะ วันนี้มีเมืองพลมาแบ่งด้วยกัดสีแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใบกลมนะคะอันนี้แตงโมนะคะ นี่ อันนี้คือตอนโตเต็มที่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนต้นไหนนะคะ สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ หรือจะเพิ่มเพื่อนในไลน์กันไว้ก่อนก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ